คลิปนี้เป็น random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่อยากบอกรักคุณเหลือเกิน ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ ดูนะคะว่ามีลัคนาราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้อง นักษัตรจอ นักษัตรมะเมีย ราศีมังกร นักษัตรมะโรง นักษัตรระกา นักษัตรมะเส็ง นักษัตรวอก นักษัตรกระต่าย ราศีกันย์ นักษัตรชวด ราศีเมถุน นักษัตรมะแม นักษัตรกุม เอามาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างนะคะที่เกี่ยวข้อง ใครที่อยากบอกรักคุณเหลือเกินนะคะ เป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะที่อยากจะบอกรักใครอยู่นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็น guideline ขออนุญาตดูนะคะ Six of Swords Four of Pentacles Queen of Wands The Tower สิบเหรียญ คนที่อยากบอกรักคุณเหลือเกินนะคะ คือคนที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแบบกระทันหันนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เขาคนนี้อาจจะ move on จากคุณไปแล้วก็ได้นะ Six of Swords นะ เคยหันหลังให้คุณไป หรือว่าคุณอาจจะหันหลังให้เขาไปก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกของเขานะคะ ไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ สี่เหรียญ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ มีความมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนที่มีความสุขนะ อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีได้ เป็นนักร้องนักแสดงได้นะ สร้างความบันเทิงให้กับผู้คนรอบข้างนะ ให้ได้ชมความบันเทิงนะ กับเขานะ อาจจะเป็นคนที่ friendly ได้นะคะ มาดูพลังงานเขาต่อนะคะ ใครที่อยากบอกรักคุณเหลือเกิน Nine of Wands The Star แปดถ้วย Nine of Pentacles The Emperor เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะเป็นคนที่นิ่งๆใส่คุณนะคะในช่วงเวลานี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยนะคะในบางท่าน เขาเฝ้ามองคุณอยู่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เขาเฝ้ามองคุณอยู่แอบส่องแอบมองคุณอยู่ คุณเปรียบเสมือนเหรียญเหรียญนี้นะคะที่เขาเฝ้ามองเฝ้าดูคุณนะคะ เขาอาจจะเคยหันหลังจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปแล้วก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะ move on จากเขาไปแล้ว เขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นเดอะสตาร์นะคะ อาจเป็นคนมีชื่อเสียงได้ เป็นคนมีเสน่ห์ ใครๆก็เข้าหาเขานะคะ เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีความใจร้อนนะคะ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร สิบเหรียญกับ King of Swords ห้าไม้ The World Queen of Swords สิบไม้ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงนะ ฐานะดี มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เขา เขาและคุณนะ มีความเป็นคู่กันนะคะ King of Swords กับ Queen of Swords คุณ คุณรู้สึกว่ามีความถูกชะตากันนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีกำแพงด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกผูกพันกันเมื่อได้เจอกัน เหมือนเคยทำบุญร่วมกันมาก่อน เคยเป็นคู่กันในอดีตชาติได้นะคะ แล้วคุณมาเจอกัน ตอนนี้เขารู้สึกสับสนในใจ รู้สึก ตอนนี้เขารู้สึกสับสนในใจ รู้สึกเหมือนตีกับตัวเองอยู่นะ ในช่วงเวลานี้ เหมือนเขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้ The World นะคุณเป็นโลกทั้งใบนะที่เขาคิดถึงคุณอยู่นะไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกเขาได้หรือเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ มาดูไพ่ Oracle รักนะคะว่าเขารู้สึกยังไงนะขอสับด้านนอกนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขานะเหมือน คุณมีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กันนะเหมือนรักแท้นะคะ ที่มีความอบอุ่นใจเป็นพื้นที่ safe zone ให้กันนะเหมือนแม่คอยดูแลลูกนะคะ เขาอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะในการทำสิ่งต่างๆหรือสิ่งที่ชอบ หากเขาเป็นชายเขาอาจจะเป็นคนใส่แว่นนะคะหากคุณเป็นชายคุณก็เป็นคนใส่แว่นนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อาจจะมีช่วงเวลาที่บางท่านเปิดเผยความรู้สึกไปนะคะแต่ว่าในช่วงเวลานั้นอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณและเขาจะ รับความรู้สึกของกันนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดคอมมิตเมนต์แล้วก็ได้นะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะหากไม่ใช่ก็ผ่านได้นะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะอยากจะ มีช่วงเวลาที่แต่งงานร่วมกันและอยู่จนแก่เฒ่าไปด้วยกันนะคะ ช่วงเวลานี้เหมือนเป็นช่วงที่ยับยั้งใจตัวเองอยู่นะอาจจะเป็นฝ่ายคุณหรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาได้นะคะเหมือนมี passion ต่อกันนะคะแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการที่ชะลอความรู้สึกไว้อยู่นะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อย่ากลัว บริหารจัดการ เหนื่อยกาย รับช่วงต่อ สติสัมปชัญญะ เขาคนนี้นะเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถฉลาดหลักแหลมนะเป็นคนที่ใช้คำพูดในการ พูดให้ผู้อื่นมีความ น่าเชื่อถือเป็นคนที่พูดแล้วคนอื่นศรัทธานะคะอาจจะเป็นพิธีกรได้นักร้องนักแสดงได้นะคะ เขาเป็นคนที่ แบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้นะ เหมือนอาจจะไม่ได้พูดให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะ เป็นนักบริหาร เป็นหัวหน้างานเจ้าของกิจการได้ เขานะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็เข้าหาคุณนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาพร้อมนะคะ ที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือทำบางสิ่งบางอย่าง ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ รับช่วงต่อ แต่เขาพยายาม แต่เขาพยายามบอกกับตัวเองนะคะ ว่าอย่ากลัวนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีความประหม่านะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พยายามบอกกับตัวเองหรือว่ารวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูนะคะว่าไพ่มีเธออยากจะบอกอะไร พื้นที่ปลอดภัย ใช้ประสบการณ์ วางแผน คลั่งรัก ดูแล เขาคนนี้นะรู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะ เป็นพื้นที่ที่ให้ความสุขอบอุ่นอ่อนโยน เป็นพื้น เป็นพื้นที่แห่งความเซฟโซนนะคะ คุณเติมเต็มความรู้สึกของเขานะคะ เขาจะใช้ประสบการณ์ในอดีตนะคะ ที่คุณและเขาได้หล่อหลอมกันมานะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองนะ ในส่วนที่ ควรจะปรับปรุงนะคะ เพื่อเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่า เขารู้ใจตัวเองนะคะว่าเขารักคุณนะคะ คุณคือ คนที่เขาปรารถนานะที่จะอยู่เคียงข้าง เขากำลังวางแผนนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเข้ามาดูแลคุณนะคะ ดูแลหัวใจคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ